สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะน้องฟ้านะคะ วันนี้เนาะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้เรามีรถอะไรมาน้องฟ้า
วันนี้ค่ะ เรามีเป็น
เป็น
Isuzu D-Max ค่ะเครื่องยนต์
ค่ะ
3,000 ปี 2011 ค่ะ ราคาพิเศษเลยค่ะ
นะสำหรับไลฟ์สดเท่าไหร่คะวันนี้
419,000 บาทค่ะ
419,000 บาทตัวนี้ตกค่างวดนี้ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่คะน้องฟ้า
ประมาณ 7,000 กว่าบาทเองค่ะพี่เดือนถูกมาก
7,000 กว่าบาท เนาะ
ลองดูนี่ค่ะดูโซนเลย
ดูรายละเอียด
ดูเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม โลโก้ Isuzu เลยค่ะนี่อันนี้จะเป็นไฟข้าวหลาม
นะคะตัวนี้
อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะด้านล่าง ตัวล้อสภาพคืออันนี้ล้อแม็กเลยค่ะ แม็กโรงงานเลย ซื้อไปนี่พร้อมใช้เลยค่ะ
เลยนะคะ
ไฮแลนเดอร์กระจกมองข้างจะมีไฟด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็น ตัวยกสูงค่ะ
อันนี้มือจับถือว่าสภาพนี่แบบกริบเลยเนาะพี่เดือน มีกล้องหลังด้วย นี่ค่ะ ลองดูได้เลย
ดู liner หน่อยนะคะตรงนี้
ใช่ อันนี้ liner ถือว่าสภาพแบบยังดีอยู่เลย ใหม่มาก ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ดูเป็นคันนี้ได้เลย พร้อมใช้งานเลยค่ะ สภาพนี่คือแบบว่า ไปลูกค้าใช้งานได้เลยอะทุกของขนของนะคะ แล้วนั่งภายในก็ยังสบายอีกด้วย ตรงนี้นะคะจะมีนี่ด้วย มีจมูก
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ
ดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ลองดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ ตัวจอก็จะเป็นจอนี่ touch screen ได้นะคะ ลูกค้า คือถือว่าใหม่เนาะ ใหม่มาก แอร์เย็น เก๊ะด้านหน้าจะเป็นเก๊ะใส่ของค่ะ ด้านนี้ อันนี้ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าแบบสะอาดอะค่ะ ลูกค้า ปี 11 นี่ถือว่าเบาะนี่สะอาดมาก เป็นเบาะเดิมๆเลยจากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้า ภายในกว้างมากค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากค่ะเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกัน มีลำโพงด้านหลังด้วย คือฟังเพลงนี่กระหึ่มกระหึ่มบอกเลย
ภายในสะอาดเอี่ยมนะคะ
ภายในสะอาดค่ะ
ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่ารถน่ะเพิ่งเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเปิดฝากระโปรง
ได้ค่ะ
นี่ค่ะนะมีฝาครอบเครื่องให้อย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ใช่ จากศูนย์เลย
เป็นเครื่อง i-Tech นะคะ VGS Turbo นะเป็นเครื่องเดิมเครื่องจากตัวนี้นะแบบเครื่องเดิมๆเลยนะ
ใช่ เทอร์โบ
ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะตรงนี้เนาะรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ใช่
ลูกค้าท่านใดเนาะที่มองหารถครอบครัวใช้อยู่เนาะ
สนใจเนาะ ใช่ค่ะ
บรรทุกได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ไปกันได้หลายคนเลยนะตัวนี้มีสัมภาระเยอะ เวลาพาครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็เหมาะเนาะน้องฟ้าเนาะรถกระบะ
ใช่ ทุกก็ได้ นั่งก็สบายนะคะพี่เดือนใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะ วันนี้พี่เดือนกับน้องฟ้าขอตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ